สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ลงดันทรายนะครับ ซึ่งเราอยู่ใน Blox Fruits นะครับผมได้เอาทูจิตะนะครับ skill เดียวมาลงนะครับ แล้วก็ผลทรายหมัดมังกรนะ ซึ่งนี่เลย ไม่ให้เสียเวลาเห็นไหม มาถึงก็เริ่มเลยนะครับ รอบอทนะครับ มาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ มัน damage ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเนี่ย ดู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  อยู่ดีผมก็ กระจอกขึ้น ทำไมคราวก่อนลงเก่ง คราวนี้ลงดันทรายดูไม่ค่อยเก่งเลยนั่นนั่นลากอีกแล้ว นะครับ มีแค่สอง skill เองนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปถึง ตอนที่ <coughs> ถึงด่านสุดท้ายกันเลยนะครับเพราะมันเสียเวลา ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ โอ้ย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  มา มันดูเหมือนจะยาก เอาจริงมันยากนะครับ มันยากตรงที่ผลของบอทเนาะ คือมันคือแบบ skill แต่ละ skill นี่คือแบบดีเกิน โดนเป็นหมู่เอาไปกิน โดนอีก อุ้ยอุ้ย อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ต้องเร่งความเร็ว เรียบร้อยครับแพ้อีกแล้ว ทำไมแพ้บ่อยจังนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมน่าจะใช้ดาบผิดไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงเกมอื่นบ้างที่เป็น Roblox นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไป สวัสดีครับ